โอเค เอาละครับผมก็สวัสดีคนด้วยนะครับผมอยู่ผม MRGullit นะครับผม โอเคทุกท่านสำหรับคลิปนี้เกมของ Roblox นะครับเป็นของ All Star Tower Defense เช่นเคยนะครับผม โอเคทุกท่านสำหรับคลิปวันนี้ทุกคนนะผมได้ทำการฟาร์มของอีเวนต์ valentine raid เรียบร้อยทุกคนนะได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ลูกอมทุกคนนะ สี่สิบห้า เม็ดโอ้โห เรียกว่าฟาร์มตั้งแต่เช้ายันเย็นจากเย็นแล้วก็ไปค่ำต่ออีกนะผมเรียกว่าฟาร์มแบบบ้าระห่ำมากนะผมนะโอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวทำการมาแลกตัวละครดีกว่าทุกคนนะเป็นการ Secret Unit สิบห้า Candy แล้วก็ Secret Unit สอง ยี่สิบห้า Candy แล้วก็เป็นอ่าอะไรวะ evo token ยี่สิบห้า candy ทุกคนนะทั้งหมดไม่แน่ใจว่าจะได้สักกี่รอบนี่ผมไม่ชัวร์นะ แต่ถ้าแรกรอบแรกนะจะได้ประมาณสักอ่ายี่สิบห้าห้าสิบหกสิบห้าใช่ไหมหกสิบห้าอ่าร้อยสามสิบน่าจะประมาณนั้นนะร้อยสามสิบแล้วก็น่าจะเหลือสักสักอันหนึ่งนะคือร้อยสี่สิบห้าอันนะผมนะน่าจะสักสองรอบกับอีกหนึ่งครั้งนะผมนะโอเคมาไม่รู้ว่าทำเพลงอะไรมากกดเลยเอาสามสองหนึ่งกดครับตื่นเต้นวะได้ใครวะ Yamato โอเค ขออนุญาตแคปหน่อยแล้วกันอ่าตรงไหนดีตรงไหนดี นี่แหละ แคปหน่อยแล้วกันคุณ Yamato โอเค ตอนนี้ผมเหลืออยู่ที่ร้อยสามสิบนะฉะนั้นก็ตามที่ผมคิดเลยคือเอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะจะแลกขออนุญาตดูก่อน โอเค คือมันต้อง โอ้โห Yamato สองตัวนะ แล้วก็มี Dragon Token ก็คือแลกไอ้เจ้า Yamato ไอ้ตรงนี้ อ่าไปหนึ่งแลกตัวนี้สองครั้ง แล้วก็ตัวนี้หนึ่งครั้งนะ โอเค ก็ก็ไม่ได้แย่นะผมนะก็มาต่อไปครั้งที่สองโอเค นี่กี่ดาวหกดาวนี่เป็นใครอะ Red Saber หกดาวเหมือนกันนะผมนะ Red Saber ก็ก็เท่ดีนะ Red Saber นะ ต่อไปปาบเขาให้โทเค็นต่อนะครับผม เฮ้ย ลืมลืมแคปว่ะ <laughs> โอเค อ่า ต่อไปหมดไปแล้วรอบแรกใช่ไหม ต่อไปรอบสองนะครับผม โอเค รอบสามไอ้รอบสองก็ดี โอเค Red Saber ผมไม่แน่ใจว่ามาจากการ์ตูนเรื่องอะไรนะ แต่มันดูแบบชุดเกราะเท่อะผมฟาร์มแบบค่อนข้างนานมาก นี่ก็ถือว่าคุ้มสำหรับผมนะเอาจริง โอเค เหลืออยู่สี่สิบนะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวเช็คก่อน เช็คทรัพยากรก่อน อันนี้คือผมโอเคละ ผมมีอยู่สองตัว โอเค ล็อกไว้ก่อน โอเค เดี๋ยวล็อกไว้ก่อนสองตัว อันนี้ผมโอเคละ ต่อไป Yamato ผมต้องแลกเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะผมต้องการเก็บ Yamato อีกตัวหนึ่งไว้นะผมนะ โอเค อ่าแลก Yamato สักตัวหนึ่งภาพก็ให้ นี่เตรียมการมาดี ถ้าจะได้ทั้งหมดคือร้อยสี่สิบห้าอันเป๊ะเลยนะ ตามที่ผมแบบคิดเอาไว้นะผมนะ โอเค นี่คือพร้อม evo นะ แต่ว่าเดี๋ยวจะแลกอันนี้เก็บไว้อันนึง อ่านั่นก็คือตัวโทเค็นนะผมนะ เอ้ย เป๊ะเลยนี่หว่า โทเค็นเรียบร้อยครับผม Dragon Token โอเค เดี๋ยวขออนุญาตแคปก่อน เอาไว้ทำปกด้วยไม่ใช่อะไร โอเคประมาณนี้นะครับผมถือว่าใช้ได้ ถือว่าใช้ได้โอเคดีเช็คก่อน อ่าตอนนี้โอเค แล้วก็โทเค็น เซเบอร์แล้วก็โอนิ ถือว่าใช้ได้แจ่มดีทุกคนนะโอเค ตอนนี้แต้มที่ผมฟาร์มมามันก็หมดไปอย่างรวดเร็วทุกคนนะอันนี้ก็สรุปก็คืออันนี้อันแรกคือเป็นตัวของ Yamato เนาะสิบห้า candy แล้วก็เป็นตัวของ Red Saber ยี่สิบห้า candy ด้วยนะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นโทเค็น evo ด้วยนะยี่สิบห้า candy นะโดยที่สรุปเลยถ้าเกิดว่าเราจะแลกเอาเป็นแบบเอาไว้สะสมด้วยเนี่ยก็คือต้องใช้หนึ่งร้อยสี่สิบห้าโทเค็นด้วยกันทุกคนนะ เรียกว่าไม่ใช่ไม่ใช่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าดิหนึ่งร้อยสี่สิบห้า candy ด้วยนะเรียกว่าเก็บกันชิบหายเลยทีนี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวนี้ผมกะว่าเดี๋ยวจะกะว่าจะเล่นต่อนะแล้วก็เก็บไว้สะสมอีกนิดนึงทุกคนนะโดยเฉพาะ Yamato นี่ควรจะเก็บไว้เยอะๆเลยผมนะ น่าจะแลกได้สบายๆเลยนะโอเคทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้กันทุกคนนะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับตัวละก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบายจ้ะจบแบบเร็วๆ